ส่วนกิจกรรมยุวชนตำรวจ สพฐ รุ่นที่ เจ็ด ภายใต้แนวความคิดทำความดีตามแนวพระราชดำริโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ สัปดาห์นี้จะเป็นน้องๆทั้งจากภาคกลาง ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ เป็นน้องๆตัวแทนจากโรงเรียนมัธยมครับมารวมตัวกันทำกิจกรรมที่จังหวัดปทุมธานี ติดตามได้จากรายงานครับ
อีกหนึ่งความสำเร็จกับการสร้างเยาวชนให้กลายเป็นแกนนำยุวชนตำรวจที่มีทักษะความเป็นผู้นำพร้อมร่วมทำงานกับครูฝ่ายปกครองตำรวจในการป้องกันเฝ้าระวังการประพฤติตนไม่เหมาะสมของนักเรียนอีกทั้งยังช่วยลดปัญหาความรุนแรงจากเหตุทะเลาะวิวาทยาเสพติดอย่างมีแบบแผนและเป็นระบบที่ดีขึ้นกับโครงการยุวชนตำรวจสพฐภายใต้แนวคิดทำความดีตามแนวพระราชดำริที่ถูกจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาโครงการอบรมยุวชนตำรวจสพฐถูกจัดขึ้นเป็นรุ่นที่เจ็ดซึ่งเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้เป็นตัวแทนเยาวชนในระดับมัธยมศึกษาของภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้กว่า ยี่สิบ โรงเรียนเข้ารับการฝึกอบรมในหลักสูตรเข้มข้นทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติณ เดอะไพรีสอร์ทจังหวัดปทุมธานีที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นับว่าวันนี้เป็นวันที่พวกเรามีความภาคภูมิใจนะครับ ที่เรามีความร่วมมือที่ดียิ่งกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่เจ็ดที่เราคิดว่าจะต้องทำต่อไปอีกหลายๆรุ่น เพราะเราสังเกตว่าจากการที่เราทำไปแล้วเนี่ยนะครับ สัมผัสได้ว่านักเรียนหลายๆคนกลับไปพื้นที่นั้น จะไปเชิญชวนเพื่อนๆนะครับในโรงเรียนของตัวเอง ชุมชนตัวเอง ช่วยกันในการดูแลชุมชนนะครับ แล้วก็สังคม โดยเฉพาะเรื่องของการที่ดูแลเรื่องของความ เดือดร้อน ปัญหาอุปสรรคต่างๆ เรื่องของยาเสพติด เรื่องของจราจร เรื่องจิตอาสา เด็กทุกคนน่ารักมากนะครับ วันนี้เราพูดถึงคำว่าตามแนวพระราชดำริ ถวายพ่อหลวงเรานะครับ อย่างน้อยก็เราระลึกถึงในสิ่งที่พระองค์ท่านได้ทำความดีกับพวกเรานะครับ ขอเป็นกำลังใจให้น้องทุกคนได้กระทำเรื่องนี้นะครับ ร่วมกันนำพาสู่สังคมที่มีความสุขตลอดไปครับ
หลากหลายกิจกรรมที่เกิดขึ้นในโครงการอบรมยุวชนตำรวจ สพฐ รุ่นที่ เจ็ด ได้รับการถ่ายทอดโดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีและกองบัญชาการตำรวจนครบาลจะขยายผลไปสู่นักเรียนทุกคนในสถานศึกษาและชุมชนผ่านตัวแทนเยาวชนแกนนำและครูที่ปรึกษาที่เข้าร่วมโครงการพร้อมทั้งนำองค์ความรู้ที่ได้ไปใช้เป็นแนวทางในการแก้ปัญหาเยาวชนแบบบูรณาการ
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาท่านเล็งเห็นความสำคัญของเด็กและเยาวชน โดยเฉพาะในสถาน ศึกษาเป็นพลังของชาติ เราจำเป็นจะต้องเข้าไป ใกล้ชิดกับเขาแล้วก็ให้ความรู้แล้วก็แนะนำเราจึงได้ มีการอบรมให้ความรู้นะครับเพื่อจะได้ป้องกันตัวเองก่อน เมื่อมีการสามารถป้องกันตัวเองได้แล้วก็ขยายวงกว้างไปยัง โรงเรียน ครอบครัวสังคม แล้วก็รวมถึงประเทศชาติของเราในการผนึกกำลังอันนี้เป็นพลังที่สำคัญครับ
โครงการนี้เยาวชนยังถูกสร้างแรงบันดาลใจ สู่จิตอาสา โดยวิทยากรรับเชิญ อย่างคุณรัฐภูมิอยู่พร้อม ซึ่งได้มาเล่าประสบการณ์ชีวิตของตนเอง เพื่อให้เยาวชนได้เห็นถึงความมุ่งมั่นและทุ่มเท แม้จะยากลำบาก แต่ความสำเร็จนั้นจะได้มาซึ่งความตั้งใจอย่างแท้จริง
การที่เราจะทำงาน ในในแง่ของอาสาสมัคร ซึ่ง มันเหมือนมันเป็นของฟรีที่มัน ในโลกที่ใครๆก็คิดว่ามันฟรีอะไรเงี้ยนะภายใต้ของการแบ่งปันซึ่งมันฟรีๆเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่า คนเป็นอาสาสมัครนั้นน่ะ กลับได้รับในสิ่งที่ไม่เหมือนสิ่งที่คนอื่นได้รับ ก็คือทั้งความสุขทั้งในแง่ของเกียรติต่อตนเองการพัฒนาตนเองอะไรต่างมันกลับกลายเป็นก้อนก้อนหนึ่งซึ่งงวดนี้ผมตั้งใจมากตั้งใจที่จะมาปรับให้กับน้องๆได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถพัฒนาตัวเองได้ไปเป็นอาสาแบบมืออาชีพแต่เนี่ยน้องๆมาในคอร์สนี้หรือว่าใน ค่ายนี้มันเหมือนกับมาตรงโดยเฉพาะเลยนอกจากความดีนอกจากพื้นฐานของการเป็นพลเมืองดีแล้วก็เป็นพื้นฐานของทางด้านอาสาสมัครด้วยแล้วก็ยังไม่มีพื้นฐานทางด้านของอะไรต่างๆซึ่งก็จะกลับไปเป็นโอ้เยอะไปหมดจารณัยไม่หมดเลยโครงการแบบนี้นั้นคงจะมีโอกาสได้สร้างคนรุ่นใหม่ๆเติมเต็มเข้าไปในสังคมต่อไปนะครับ
โครงการอบรมยุวชนตำรวจสพฐรุ่นที่ เจ็ด เป็นอีกทางหนึ่งที่จะเสริมสร้างและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเยาวชนในสถานศึกษาให้มีพฤติกรรมที่เหมาะสม เติบโตไปเป็นเยาวชนและผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพของสังคมและประเทศชาติต่อไปในอนาคต